Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการคนละครึ่งเฟสสามเพื่อเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามในครั้งนี้ โดยล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือเยียวยามาตรการคนละครึ่งเฟสสามว่าสำหรับมาตรการคนละครึ่งเฟสสามเบื้องต้นมีมติครม.ได้เห็นชอบในหลักการแล้ว โดยจะแบ่งเป็นการจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด 3,000 บาท แบ่งออกเป็น สอง ช่วง คือไตรมาสสามจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และไตรมาสสี่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งลักษณะของมาตรการคนละครึ่งเฟสสามจะคล้ายกับเฟสหนึ่งและเฟสสอง โดยจะเป็นลักษณะของการร่วมจ่ายโคเพลย์ผู้ที่มีสิทธิสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคน ทั้งนี้มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายมาตรการคนละครึ่งเฟสสามไว้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้านคน โดยเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองรายเดิมทั้งหมด สิบห้า ล้านคน และเตรียมเปิดลงทะเบียนใหม่อีก สิบหก ล้านคน เนื่องจากการเปิดรับลงทะเบียนในมาตรการคนละครึ่งเฟสสองจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์มีผู้ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากและเต็มจำนวนที่เปิดอย่างรวดเร็ว ถ้ารับรองคนที่มีความต้องการมากไม่ต้องตื่นมาแย่งกัน ดังนั้นในครั้งนี้จึงมีระยะเวลาสมัครพอสมควร อย่างไรก็ตามเตรียมเสนอมาตรการคนละครึ่งเฟสสามให้อนุมัติในรายละเอียดโดยจะต้องผ่านคณะกรรมการการกลั่นกรองก่อน แล้วถึงเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป ซึ่งขณะนี้ยังคงรอดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องให้สถานการณ์คลี่คลายมากขึ้น และให้ประชาชนสามารถออกไปจับจ่ายใช้สอยได้ เบื้องต้นตามแผนได้วางระยะเวลามาตรการไว้ในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ในส่วนของการเปิดรับลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งเฟสสามเพิ่มอีก สิบหก ล้านสิทธินั้น ในรายละเอียดการลงทะเบียนต่างๆ ยังต้องหารือกันก่อนและทำระบบให้รอบคอบ ซึ่งยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ แต่คาดว่าอัดฉีดเม็ดเงินเข้าได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ครึ่งหลังของปีนี้อย่างแน่นอน และนอกจากนี้หากผู้ที่ได้รับสิทธิมาตรการคนละครึ่งเฟสสามครั้งนี้แล้วจะไม่สามารถใช้สิทธิมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้รวมถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีกด้วย ก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ และหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง และสำหรับใครนะคะที่มีความสงสัยเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาของภาครัฐนะคะ ว่าอยากจะให้เป็นเงินสดหรือสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถบอกกล่าวพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ